Ladies and gentlemen, now for the final of our four women tournament, let's meet the fighters. They will be fighting
เมื่อ คืนที่ผ่านมาเราชมคู่ชิงที่สามครับ
fifty-seven kilograms between Ukraine and Scotland.
วันนี้เรามาดูคู่ชิงแชมป์กันบ้างครับ
สำหรับนักชกท่านแรกครับ เป็นนักชกจากมุมน้ำเงินครับ ผ่านเข้ามาในรอบนี้นะฮะ ด้วยการชนะ อี พี สอง ครับ ชนะซาร่าจากประเทศอิหร่านนะครับ และดอกไม้ป่า Fairtex มาเรียบร้อยครับ ขอเสียงปรบมือให้รุสลานาวิเนียสกา
นี่คือรถถังจากยูเครนครับแม่หน้าดุมาเลยครับรุสลานาวิเนียฟสกาครับ วัย ยี่สิบห้า ปี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรครับ ผู้หญิงคนนี้นี่ขอบอกเลยครับเป้าหมายมีไว้พุ่งชนครับ นี่ครับ <laughs> ไม่ยิ้มครับเป็นสาวยิ้มยากอีกคนครับรุสลานา
และนักชกจากมุมแดงครับ เป็นแชมป์ของ อี พี หนึ่งนะฮะ ผ่านเข้ามาในรอบชิงนะฮะ ด้วยการชนะฟ้าใสอยุทธชัย และเฉือนขวัญข้าวแจ็คกี้ยิม ขอเสียงปรบมือให้จูดี้ฮัมเมอร์ from Scotland.
สาวหน้าหวานครับ นางแบบที่ต่อยมวยได้นิดหน่อยครับจูดี้ฮัมเบอร์ จากประเทศสกอตแลนด์ครับ วัย ยี่สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ฟิตซ้อมอยู่ที่ซินบีมวยไทยครับ
สวยคนละแบบครับคู่นี้
Both of the ladies here weighed in at fifty-seven kilograms here and standing ready for action in the blue corner.
ก็ทั้ง คู่ห้าสิบ เจ็ดกิโลกรัม ครับ
This fighter is twenty-five years of age, stands one hundred sixty-seven centimeters tall with a fight record of forty-two fights,
มุมน้ำเงินครับนี่ สิงห์ป่าตองส่งเข้า ประกวดครับ โอ้โหหน้าตานี่
twenty-eight wins and one draw. Fighting out of Sing
จริงจังมากครับรุ สลาน่าครับ
Tong Gym, representing Ukraine. Please give it up for Ruslana Vinieska.
ไปเล่นมุกสามบาทห้าบาทนี่แหมนางไม่ขังนางไม่ขำเลยครับ
ตบล่วงครับ
And fighting out of the red corner here, this fighter is twenty-five years of age, stands one hundred seventy centimeters tall,
แหมตรงข้ามกับคนนี้ครับ
โอ้
twenty-seven fights,
ยิ้มตลอด
twenty-one wins, fighting out of Sinmi Muay Thai. Please give it
ซินบี
จากซินบี
up for
มวยไทย
มวยไทยครับ
Judy Humber from Scotland.
จูดี้ฮัมเบอร์ครับ
นี่ครับมาเทียบกันเลยครับจูดี้ฮัมเบอร์นี่สูงกว่านิดหน่อยครับสามเซนติเมตรอายุเท่ากันเป๊ะครับ ประสบการณ์นี่ไม่แตกต่างกันครับ โอ้ แต่สิ่งหนึ่งก็คือความสูงแล้วก็ความยาวที่จูดี้ได้เปรียบนี่แหละครับ อย่างทักทายกันเบาๆครับ แข้งสองแข้งครับ
ก็ถือว่าเก่งพอกันเลยครับเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์มาทั้งคู่ครับ
ก็คนละแบบครับแม่จูดี้นี่ประเภทศอกคมครับ ส่วนรุสลาน่านี่ประเภทดับเครื่องชนครับวงในแกร่งครับ ก็มวยวงนอกกับวงในแหละครับ
มีถีบนำไปก่อนครับรุสลาน่าหมัดยังไม่โดน โอ้โหประสานแข้งกันครับ พยายามยกบังเก็บอาวุธไว้ครับรุสลาน่า
อ๋อยังออกแข้งอยู่ครับในขณะที่จูดี้ก็สวนเป็นระยะครับ อ๋อหมัดหนึ่งสองครับรุสลาน่าอ๋อหมัดขวาดีครับ
เอ้า
หลุดครับแหม่ โอ้ผมมองแบบนี้นี่จูดี้ดูโอ้โหใหญ่กว่าครับลอยกว่าด้วย โอ้แต่ช่วงบนรุสลาน่าก็ไม่เล็กครับ อ่ะ อย่างต่อแต่ต่อแต่ครับทักทายกันอยู่ครับ
ออกอาวุธตลอดทั้งคู่ครับ มาเท้าเข่าศอก หลุดก็โดน
คนละแข้งครับอ่ะ อ่ะจะ
โอ้โหไม่มีใครยอมใครจริงๆครับคู่นี้
ชักเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
โอ้โหหุยแข้งขวาจูดี้นี่แรงครับ ยังติดบังครับ
อืมแข้งซ้ายครับจูดี้โอ้
ทันกันเลยครับอาวุธครับคนละทีคนละคำคนละแข้ง โอ้จะมีศอก
จิ้มลำตัวครับรุสนาขณะที่จูดี้นี่หวดแข้งซ้ายครับ เอ้าหมัด
เอาบัดขวาครับ
หลุดอีกแล้วครับจูดี้โอ้โหต้องเช็คระยะดีๆครับ โอ้แต่จะบอกว่าใครได้เปรียบนี่ยังพูดยากเลยครับเพราะออกอาวุธด้วยกันทั้งคู่ครับ
แต่ที่แน่ๆนี่สนุกแน่นอนนะครับคู่นี้น่าจะดูกันยาวๆเลยครับเป็นหนังชีวิตเลยครับ วนหาจังหวะวนหาทิศทางครับ JUDY HUMBER
อือหือ
เดินเข้าไปครับรุซาน่าครับ
แม่ ผ่านยกแรกครับแม่ก็ยังทักทายกันแบบหอมปากหอมคอครับ หน้าตานี่คมจริงครับจูดี้ส่วนคนนี้ครับสวยแบบดุๆครับภาพช้าครับ
นี่ครับแข้งซ้ายโอ้โหโดนเต็มๆเลยครับรุซาน่า ถึงแล้วเตะไปติดครับแต่ว่าโดนขวาของจูดี้คืนเกี่ยวไว้แล้วก็คืนครับ โอ้สูสีจริงๆครับคู่นี้ครับสมศักดิ์ศรีแชมป์ประจำสัปดาห์ทั้งคู่
ดูครับได้คนละทีดีคนละแบบครับ นี่ครับโอ้คนหนึ่งได้บนคนหนึ่งได้ล่างอีกครับโอ้ ไม่ห่างจริงๆครับคู่นี้ครับ
เดินลุยเหมือนเดิมครับรุซาน่าวิเนฟสกาจากยูเครนเดินเร็วขึ้นครับโอ้โหแทงเข่าสวยประกบในต้องถึงครับ
เอาละครับ รุสลาน่าเริ่มเดินชนแล้วครับจูดี้จะทำยังไงครับ
โอ้แต่ออกแข้งไม่ประหยัดเลยครับจูดี้ครับออกตลอด
โอ้ยโดนครับหน้าแหงนหน้าหงายแล้วหมัดของรุสลาน่าครับ
โอ้โหต่างคนต่างขยันเลยครับแบบนี้เอาจิ้มลำตัวครับเข้าไป แม่พอได้แล้วก็ออกมาครับรุซาน่าครับแทงเข่าอีกทีหนึ่ง จูดี้เข้าไปจะแทงยังไม่ถึง โอ้เดินหน้าเต็มที่เดินหน้าเต็มสูบเลยครับรุซาน่า
โอ้ยมีหักศอกครับอ้าว โอ้โดนศอกของ <laughs> จูดี้เข้าไปเหมือนกันครับรุสลาน่าเอ้า โอ้ทันกันจริงๆครับ และอาวุธก็มากันเรื่อยๆครับเอ้า จูดี้ได้หมัดรุสลาน่าดักศอกครับเอ้า
โอ้โหเริ่มจะหนักขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับแข้งของจูดี้ฮัมเบอร์ แต่ว่ายกนี้มีศอกมานะครับรุซาน่าครับ
อ่ะแลกแข้งโอ้โห
โอ้โห มาดูแล้วลูกเตะจูดี้นี้จะหนักกว่านะครับเตะได้เต็มแข้งเลยครับ
แต่รุสลาน่าได้ศอกนี่แหละครับ เติมเต็มครับโอ้ยังไม่ประกบวงในนะครับรุสลาน่าครับ เอาละครับ โอ้จูดี้ศอกดีมากครับ
โอ้โห แม่ขยันจริงๆครับทั้งคู่ครับออกอาวุธกันไม่มีหยุดโอ้โหโยนเข่าซ้ายจูดี้ก็เตะซ้าย
โอ้
ภูมิใจจริงๆครับสาวต่างชาติสองคนครับมาต่อยกันในรูปแบบมวยไทยครับออกอาวุธกันแบบนี้
โอ้ โอ้ยแหม่รุสลาน่ายังเข้าวงในไม่ติดเลยนะครับ โอ้จูดี้ก็ถีบทำลายจังหวะไปเรื่อยครับ
ระวังศอก เข้ามาแข้งซ้ายครับ
โอ้ ออกแข้งก็ดีครับจูดี้ครับ
ศอกไม่ถึงครับรุสลาน่า ตามเข้าไปครับแข้งซ้ายจูดี้
อ่ะ
โอ้โหต่างคนต่างบอกให้เดินครับเอา
อ้าวโดนหมัดของรุสลาน่าครับเอ้า
โอ้โหเข่าซ้าย
ก้าวเสียบครับนี่ครับ แข้งเนี่ยดูเป็นจูดี้ที่ทำได้ดีกว่าครับแต่จังหวะเข่านี่เป็นรุสลาน่าครับ
หลุดครับโอ้เจอแข้งของลุซาน่า
ถีบครับจูดี้กระโดดเข่าลอยครับแม่ อ่ะ โอ้โดนแข้งของรุสลาน่าครับอ้าวจูดี้คืนครับ อ่ะ อาวุธนี่โอ้ แทบไม่หยุดเลยครับทั้งคู่ครับ
โอ้ต่างคนต่างสนุกกับเกมเลยครับ
โอ้น่าภูมิใจมากครับสำหรับคนไทยที่เป็นผู้ชมครับ โอ้ต่อยกันสนุกจริงครับ
ดูไฮไลท์ครับ โอ้โหหักศอกนะครับจูดี้ จุดขายของเธออยู่เลยครับ ต่างคนต่างเตะต่างคนต่างไม่มีใครยอมใครเลยครับ อาวุธที่ออกมา หวดเข้าไปต้นขาครับจูดี้คืนทันที
นี่ครับเตะพับนอกครับของรุสลาน่าครับแล้วตามด้วยศอกครับนี่ก้าวแล้วเสียบครับ โอ้สวยมากครับนี่จูดี้เอาคืนทันทีครับด้วยหมัดครับ โอ้เป็นสองสาวนักมวยต่างชาติที่ใช้อาวุธมวยไทยได้สวยงามทั้งคู่เลยครับ
ลูกนี้ครับโอ้โหกระโดดแทงเข่าไปที่หน้าอกครับ
จะให้คะแนนยังไงเลยนะครับกรรมการครับโอ้สองยกผ่านนี่ โอ้จะบอกว่าใกล้เคียงมากๆครับ อ่ะยกที่สามลุยกันต่อเลยครับเอ้าลุสลาน่ามาหมัดแล้วครับตีแล้วครับอ่ะ ตีเอาจูดี้ศอกแก้ครับ
โอ้โหอาวุธนี่ออกแทบจะไม่ต้องประหยัดกันเลยครับคู่นี้ ไม่ต้องคำนึงเลยครับ ยกนี้ยกสุดท้ายครับใส่กันเข้าไปครับ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด ยับซ้ายเข้าหน้าอ้าวจูดี้จูดี้ก็ขยันครับถีบไว้รุสนาพยายามเข้าถึงตัวครับ
โอ้ก็ต้องผ่าดงศอกของจูดี้เข้าไปแล้วครับอ่ะลัดตีครับ
โอ้ทีมงานเขาบอก go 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 แล้วครับทั้งคู่ครับให้ go ทั้งคู่
โอ้หลุดครับจูดี้เอ้าโดนหมัดลุสลาน่าครับเอ้า เข่าของจูดี้แข้งของลุสลาน่าครับเอ้าตั้งศอกมาอีกลุสลาน่า โอ้โห
โอ้อัดกันแบบไม่ลืมหูลืมตาจริงๆครับทั้งคู่
ดูครับไม่มีใครยอมใครหรอกครับคู่นี้ครับ อ่ะ แม่อยู่ที่จังหวะใครจะแม่ จะแม่นกว่ากันนะครับ โอ้ดูกันยาวๆเลยครับสามยกนี่ไม่แน่ใจว่าจะตัดสินได้หรือเปล่าครับ
โอ้โหหมัดขวามาครับรุสนามีศอก
อ้าว
แม่แต่จูดี้ก็กาดแน่นเลยครับ
ก็ตั้งศอกสู้ครับจูดี้
วงในครับตีโอ้ต่างคนต่างตีครับ แต่เข่าของจูดี้นี่ดูเหมือนว่าจะแหลมกว่าคมกว่าเวียงมากลับหลังครับแหมเหมือนจะ แรงเริ่มจะน้อยลงไปเลยครับ
เอาดักศอกครับเอาแข้งซ้ายครับเอาโดนหมัดครับ เอาแข้งแรกกับหมัดครับ
โอ้โหดูแล้วเหนื่อยแทนจริงๆครับ
จับ ตีได้ไหมเอาจูดี้ตีก่อนลุสนาตีครับ โอ้โหเหนื่อยแทนทั้งคู่จริงๆครับโอ้โหใช้แรงเยอะมากครับ อ่ะถีบเอาไว้จูดี้ เตะหลุด
อ่าไตหลุด
โดนครับ
อือหือเข่าซ้ายครับ
แม่วงในนี่ก็ไม่ถึงกับห่างกันอย่างชัดเจนครับอ้าวหักศอกครับจูดี้สวยครับ โอ้ลูซาน่าก็สวนศอกคืนครับ
อ่าตอนนี้กลายมาเป็นดวลศอกกันแล้วครับ เข้าไปอ้าวมีทีมครับทีมยันไว้ครับจูดี้แม่แต่ว่าลุซาร่าก็ไม่ยอมแพ้ครับออกตลอดครับ
โอ้ นับนี่นับไม่ทันเลยครับอาวุธนี่ออกกันเป็นปืนกลเลยครับรัวใส่กันเลยครับ โอ้หักจูดี้เข่าลูซาน่าหมัด อ้าวแข้งของลูซาน่าเข่าของจูดี้ครับอ้าว
โอ้โหหมดแรงกันหรือเปล่าครับอยากจะรู้อยากจะถามจริงๆครับ
หายใจทางไหนกันครับ โอ้ต่อยกันไม่มีช่องไฟเลยครับ อ๋องัดศอก โอ้ยใจยังไงล่ะครับกรรมการ
โอ้ดูยากจริงๆครับเพราะว่าอาวุธนี่ออกพอๆกันเลยครับเข้าเป้าพอๆกัน
โอ้
หัวใจนักสู้พอๆกันเลยครับคู่นี้ ดูไฮไลท์ครับ หัวแข้งซ้ายเต็มๆครับจูดี้หักศอก
นี่เป็น คืนด้วยศอกครับ
โอ้ละเข่า
เสียบเข่า เอานี่เป็นแค่หมัดครับแลกกันคนละหมัดสองหมัดครับ แข้งคืนมาหมัดคืนไปครับแม่จะหมุนครับลูซาน่าครับโดนถีบ แล้วก็โดนแข้งของจูดี้ครับ โอ้นี่จังหวะดวลวงในครับลูซาน่าตีได้ก่อนครับ
เสียบเข้าไปบริเวณลิ้นปี่เลยครับ
นี่โดนศอกของจูดี้ครับ
โอ้ต่างคนต่างหักศอกกันเลยครับเสียบเข้าไปครับ แม่นอกจากจะสวยและเก่งด้วยกันทั้งคู่ด้วยครับ
เข็มขัดกลับบ้านไปนะฮะ
โอ้
ระหว่างนักชกทั้งสองท่านนี้นะฮะ
เลือกไม่ถูกจริงๆครับ
เรามาดูว่ากรรมการให้คะแนนอย่างไรบ้าง Ladies and gentlemen,
สวยหวานกับสวยดุครับ
after three thrilling rounds of Muay Thai action, please put your hands together for our winner from the เสมอ
อ้าวออกเสมอ
อ้าวเสมอครับแน่นอนครับชิงแชมป์ก็ต้องมียกที่สี่ครับ
ในสถานการณ์แบบนี้นะครับผมตามกฎมวยรอบของเราครับ ถ้าเกิดเสมอ เราจะต่อเวลาอีกหนึ่งยกเท่านั้นครับ
โอ้โหต่างคนต่างง้
โอ
One extra round for the final this evening.
งครับตอน นี้
Let's go!
โอ้ทั้งคู่ครับ
One round only to decide the belt.
แหมนึกว่าใส่กันไปสุดแล้วครับอ่ะนี่คนสวยอีกคนนึงครับคนไทยครับ สุภัตราเข็มทองคำครับ น้องพีทกรรมการครับ
เอาสามนาทีสุดท้ายครับ
เอาต่อ
ไปกันโอ้รัวกันอีกแล้ว
โอ้ย ไม่มีถอยครับยืนปากหลักซดกันกลางเวทีเลยครับ
โอ้โหออกหมัดไม่อยู่เลยครับตอนนี้ครับ วิเนียฟสกา อ้าวตบฮุกซ้ายครับ JUDY HUMBER มีแข้งมา โอ้ตอนนี้รัวแล้วครับรุสนาวิเนียฟสกา
อ้าว
โอ้ย
โอ้เข่าจูดี้ก็ดีครับอ่ะ
โอ้โหแลกกันไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆครับโพนุพพันธ์กันอยู่อ่าน้องพีทว่าไงครับแยกออกมาก่อ้น
โอ ย แหม่ครึ่งนาทีแรกครับเป็นลุสลาน่าครับเอ้าโดนศอกของจูดี้เข้าไปครับเอ้าโดนศอกอีก
โอ้ใครจะหมดก่อนกันครับคู่นี้ครับตอนนี้เร่งไปหมดเลยครับร้อยเมตรสุดท้าย
โอ้บิดกันมาแบบ สุดเหยียดเลยครับ
โอ้ยเข่าครับอ้าวเข่ามาเข่าคืนทีบ
อามัดครับ
โอ้เริ่มหายใจแรงแล้วครับจูดี้ฮัมเบอร์เริ่มหายใจแรงครับ
อ้าว อ้าว โดนเข่าของลุสลาน่าคืนด้วยเข่าครับเอ้าถีบไว้
แม่ลูกทีมนี่ถือว่าลูกทีเด็ดเลยครับกันไว้อ้าวถึงตัวครับตี
โอ้ เข่าลุสลาน่านี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ
ต่างคนต่างตีครับวงในเอาเสียบครับรุสนาเสียบ
จะให้ใครแล้วครับแบบนี้โอ้โห
ไม่มีเสมออีกยกนะครับ
โอ้เป็นกรรมการนี่ จะให้ใครล่ะครับใจร้ายอย่างเดียวเลยครับ โอ้ไม่อยากให้มีใครแพ้เลยครับคู่นี้
อ้าวโอ้ยหมุนไปหมุนมาวงในมาตี ขยับไปตี ถีบซ้ายอ้าวเหมือนจะมีแข้งขาอ่อนครับ JUDY HUMBER รุซาน่าตามไปครับ
โอ้ เอา
วงใน สอดแขนไล่แขนต
เอาตีครับ
ี โอ้โห คู่นี้
โอ้ บอกได้คำเดียวครับว่าเลือกไม่ถูกครับคู่นี้ โอ้รักจูดี้เสียดายรุสลาน่าครับ
ต่างคนต่างเด้งต่างคนต่างตีครับ โอ้ถ้าเป็นมวยสากลสมัครเล่นนี่ ปุ่มให้คะแนนนี่ต้องพังเลยครับ เพราะว่าแม่ต่อยเข้าเป้ากันตลอด
โอ้น่าจะ น่าจะไปเป็นร้อยคะแนนแล้วอ้า
โอ้
ว
ย
โอ้โหเสียเลยครับ
แม่ โอ้ลูกว่าเจอหมัดของจูดี้ครับ ลุยเข้าไปครับเอาหักไปครับหักไปป้ายหน้า
อ้าวปลายหน้า เอาโอ้ยโอ้โหมาโชว์ความแกร่งในช่วงท้ายนะครับจูดี้ครับ จะ
โอ้ลุซาน่าก็น่าจะหมดนะครับ
โอ้จะเบียดเข้าป้ายไปหรือเปล่าครับ
ล็อกมาตี โอ้เริ่มจะนิ่งครับลุซาน่าเริ่มจะนิ่งครับโอ้โหยัดไส้ครับเต็มๆน้ำหนักเข่าตอนนี้จูดี้ดีกว่าครับ โอ้ลุซาน่าเหมือนตีแปะตีแปะแล้วครับ
หมดหรือเปล่าครับลุสลาน่าครับโอ้ย จูดี้เองก็น่าจะเกลี้ยงถังเหมือนกันครับโอ้ดูจากลักษณะการหายใจของทั้งคู่ครับ
โอ้โหสิบสองนาทีครับ
โอ้ ยาวๆครับหายใจนี่ยาวทั้งคู่ครับ ดูภาพช้าครับ แข้งกับหมัดแลกกันครับดูครับคนหนึ่งมีแข้งคนหนึ่งมีหมัดจูดี้แข้งลุสลาน่าสาวหมัดครับ ดูครับหมัดหนึ่งสองแลกกับแข้งครับอ้าว หนึ่งสองหมัดของรุสลาน่าครับเข่าของจูดี้ นี่เป็นเข่าแลกกันอีกครับ
โอ้โหแทงนี่แทบจะถึงลิ้นปี่ครับเข้ามารับเข่าของจูดี้ครับ สวนคืนทันที โอ้โหทีต่อทีคำต่อคำเลยครับ อัดเข้าไป อื้อหือ
เข่าลูกนี้นี่โอ้โหก็คืนทันควันนะครับแล้วจังหวะนี้ครับ โอ้โหเสียหลักครับรุสลาน่าครับหลุดเลยครับ
แม่แล้วขึ้นมาเหมือนว่าจะเสียทรงไปเลยครับโรซาน่าวิเนฟสกา
โอ้โหพลาดนิดเดียวเองครับดูครับจังหวะ อ่ะครับต้องก็ยังพูดยากครับต้องลุ้นที่กรรมการครับ
And the winner of the Thai Wasadu for Women Tournament at fifty-seven kilograms is from the Red
แล้วก็เป็นจูดี้ฮัมเบอร์ครับนางแบบสาวจากสกอตแลนด์ครับโอ้โหเฉือนเข้าป้ายไปแบบเส้นยาแดงผ่าแปดครับ สุดๆจริงๆครับคู่นี้ โอ้ใครบอกฝรั่งต่อยกันนี่โหมันจริงๆครับ